โอเค พูดจริง ๆ นะ โว้วเคยไหมที่ถอดรองเท้าหลังเดินมาทั้งวัน แล้วคิดในใจว่ามีอะไรตายในนี้หรือเปล่าเนี่ย ยินดีด้วย เท้าของคุณเพิ่งกลายเป็นอาวุธชีวภาพไปแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมนิ้วเท้าน้อยๆ ของเราถึงได้กลิ่นเหมือนถูกหมักไว้ในถังขยะหลังร้านขายปลา และเชื่อเถอะ วิทยาศาสตร์เบื้องหลังเรื่องเหม็นๆนี้ มันน่าสนใจกว่าที่คิดเยอะเลย
เอาล่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่า เท้าของเราไม่ได้เหม็นตั้งแต่ตอนตื่นนอน อาบน้ำสดชื่น ใส่ถุงเท้าใหม่หอมๆ ทุกอย่างก็สบายดี แต่พอผ่านไป 8-10 ชั่วโมง เราก็กลายเป็นแหล่งกำเนิดกลิ่นรัศมี 5 เมตร ที่ทุกคนอยากหนีทันที แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมง ที่ทำให้นิ้วเท้าไร้เดียงสาของเรากลายเป็นระเบิดกลิ่น ทุกอย่างเริ่มจากความจริงข้อเดียวคือ เท้าของเรา มันคือโรงงานผลิตเหงื่อเดินได้ และผมไม่ได้พูดถึงหยดเหงื่อเล็กๆ น้อยๆ นะ ไม่เลย เท้าของเรามีต่อมเหงื่อประมาณ 250,000 ตัวอัดแน่นอยู่ในนั้น มันเยอะกว่าส่วนไหนๆ ในร่างกายเราเกือบทั้งหมดเลย ลองนึกภาพดูสิ มันเหมือนมีสปริงเกอร์น้ำจิ๋วจิ๋ว250,000 ตัวพ่นน้ำอยู่ในรองเท้าของเรา ไม่แปลกที่ข้างในจะชุ่มชื้นหน่อยๆ
ฟังนะ เหงื่อมันไม่ได้มีกลิ่นเลยด้วยซ้ำ ผมรู้ว่าคุณคงกำลังประหลาดใจ เหงื่อบริสุทธิ์มันก็แค่น้ำผสมเกลือนิดหน่อย กลิ่นมันไม่ได้น่ารังเกียจกว่าน้ำเกลือแก้วหนึ่งหรอก แล้วถ้าเหงื่อไม่เหม็น แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เท้าเหม็นระดับนิวเคลียร์คำตอบคือแบคทีเรีย และโอพระเจ้า แบคทีเรียมันรักเท้าของเราสุดหัวใจเลย ลองคิดดูสิ ข้างในรองเท้าของเรามันคือสวรรค์ของแบคทีเรียเลยนะ มันอุ่นๆ พอดีซึ่งแบคทีเรียชอบความร้อนมาก แถมยังชื้นฉ่ำไปหมดเพราะเหงื่อที่ไหลออกมา มีเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วให้กินเหมือนขนม snack บวกกับว่ามันมืดและปิดมิดชิดอีกด้วย ซึ่งแบคทีเรียชอบมากเพราะพวกมันเกลียดแสงสว่าง มันคือรีสอร์ท 5 ดาวสำหรับจุลินทรีย์เลยล่ะ รองเท้าของเราก็เหมือนเรือสำราญหรูหราสำหรับแบคทีเรีย และตัวร้ายหลักๆ คือ แบคทีเรียที่มีชื่อฟังดูเหมือนเอเลี่ยนกับโคริเนแบคทีเรียม พวกนี้กินเหงื่อกับผิวหนังตายของเราเหมือนพวกเขาไปกินบุฟเฟ่ต์ไม่อั้นกันเลยทีเดียว
และนี่คือจุดที่มายากลเกิดขึ้น และคำว่ามายากลที่ผมหมายถึงก็คือ กลิ่นเหม็นที่สุดแสนสาหัสที่คุณเคยได้กลิ่นมา เมื่อแบคทีเรียย่อยเหงื่อกับผิวหนังของเรา มันไม่ได้จบแค่นั้นหรอก แต่พวกมันยังผลิตของเสียออกมา และของเสียจากแบคทีเรีย มันก็มีกลิ่นแรงตามคาด ตัวการหลักๆ คือ isovaleric acid อันนี้กลิ่นเหมือนถุงเท้าเหงื่อแฉะผสมชีส propionic acid อันนี้ให้กลิ่นฉุนๆ แรงๆ คล้ายน้ำส้มสายชูที่ทำให้ขนในจมูกคุณม้วนงอ Butyric acid นี่คือพ่อใหญ่แห่งกลิ่นเหม็น กลิ่นเหมือนเนยบูดผสมอาเจียน แล้วตอนนี้เท้าของเราได้กลายเป็นห้องแลบเคมี ที่มีแบคทีเรียกำลังปรุงค็อกเทลกลิ่นที่เหม็นที่สุดในโลก เหมือนพวกมันกำลังแข่งกันว่า ใครจะสร้างกลิ่นที่แย่ที่สุดได้ แล้วใครชนะล่ะ คำตอบคือ ทุกคนแพ้ เพราะตอนนี้เท้าของเราเป็นกลิ่นเหมือนชีสเก่า ที่ผสมกับน้ำส้มสายชูและเนยบูดเข้าด้วยกัน
ตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมบางคนเท้าเหม็นแรงแม้แต่ม้าดมแล้วยังต้องล้ม แต่บางคนเดินมันทั้งวัน กลิ่นเท้าของเขาก็ยังคงหอมอยู่ กลิ่นเท้าเหม็นมันเป็นเรื่องที่แปลกๆ บางคนโชคดีทางพันธุกรรมเรื่องกลิ่นเท้าเหม็น อย่างแรกเลยบางคนเหงื่อออกมากกว่าธรรมชาติ ถ้าคุณเป็นคนที่แม้แต่อากาศเย็น 15 องศา เหงื่อก็ยังออก เท้าคุณก็คงทำงานหนักเหมือนกัน อย่างที่ 2 แบคทีเรียตามธรรมชาติบนผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมีแบคทีเรียที่สร้างกรดเหม็นๆเยอะกว่า บางคนมีแบคทีเรียแบบชิลๆที่ไม่ค่อยเหม็น อย่างที่ 3 อาหารที่คุณกินมันก็ส่งผลกับกลิ่นตัวด้วย อาหารที่มีซัลเฟอร์สูง เช่น กระเทียม หอม และเครื่องเทศบางชนิด อาจทำให้เหงื่อของคุณเหม็นขึ้น ถ้าคุณกินกระเทียมเยอะมื้อเที่ยง เท้าคุณก็อาจต้องรับผลตอนเย็น แล้วก็อีกอย่าง เหงื่อตอนเครียดมันต่างจากเหงื่อปกติ ตอนเครียด ร่างกายจะผลิตเหงื่อแบบพิเศษที่แบคทีเรียชอบมากๆ ในวันที่งานเครียดๆ ใช่แล้ว เท้าของคุณกำลังมีปาร์ตี้แบคทีเรียกันอยู่อย่างสนุกสนาน
แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีอีก รองเท้าที่คุณเลือกใส่มันก็มีบทบาทสำคัญมากๆ ในเรื่องเท้าเหม็น วัสดุสังเคราะห์อย่างพลาสติกกับหนังเทียม มันเหมือนเป็นเรือนกระจกแบคทีเรียเลยทีเดียว เพราะว่ามันไม่ระบายอากาศ เหงื่อทั้งหมดก็เลยแช่อยู่ในนั้น สร้างแหล่งเพาะพันธุ์แบคทีเรียที่สมบูรณ์แบบ ในทางกลับกัน รองเท้าหนังแท้กับผ้าใบที่อากาศถ่ายเทได้ดี ช่วยให้ความชื้นระเหยไป และควบคุมประชากรแบคทีเรียได้ดีกว่า และอย่าให้ผมเริ่มพูดถึงการใส่รองเท้าคู่เดียวทุกวันเลย เพราะคุณกำลังสร้างราชวงศ์แบคทีเรีย ทุกวันคุณเติมความชื้นและอาหารให้แบคทีเรีย พวกมันกำลังสร้างเมืองอยู่ในนั้นเลยนะ ถุงเท้าก็สำคัญด้วย ถุงเท้าผ้าฝ้ายดูดซับความชื้นเหมือนฟองน้ำ ขณะที่ถุงเท้าสังเคราะห์แบบดูดเหงื่อ จะดึงเหงื่อออกจากผิวหนัง มันต่างกันเหมือนใส่ผ้าเช็ดตัวเปียกกับผ้าเช็ดตัวแห้งเลย
โอเคล่ะ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเท้าของเรากำลังเป็นสถานที่ปาร์ตี้ของแบคทีเรีย แล้วเราจะทำยังไงดี อย่างแรกเลยนะ หมุนเวียนรองเท้า เริ่มใส่รองเท้าสลับกัน ถ้ามีมากกว่าหนึ่งคู่ แบคทีเรียต้องการเวลาให้มันตาย และความชื้นก็ต้องการเวลาให้มันระเหย อย่างที่สองเลือกถุงเท้าให้ดี ถุงเท้าแบบดูดเหงื่อคือเพื่อนรักของคุณ และถ้าทำได้ให้เปลี่ยนระหว่างวัน การเปลี่ยนถุงเท้าใหม่ก็เหมือนการกดรีเซ็ตแบคทีเรียบนเท้าของคุณนั่นเอง อย่างที่ 3 แป้งและสเปรย์ต้านเชื้อราไม่ใช่แค่กลโกงทางการตลาดนะ แต่จริง ๆ แล้วมันสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่แบคทีเรียเกลียด มันเหมือนเปลี่ยนรองเท้าของคุณให้เป็นดินแดนที่ไม่เป็นมิตรกับจุลินทรีย์ อย่างที่ 4 ล้างเท้าให้ถูกวิธี ผมหมายถึงใช้สบู่ ขัดให้ดี และขัดซอกนิ้วให้ทั่ว คุณต้องกำจัดผิวหนังตายและแบคทีเรียออกไปให้มากที่สุด และสุดท้ายก็คือ ถ้าคุณหมดหนทางแล้วจริง ๆ มันมียาระงับเหงื่อที่ทาเท้าโดยเฉพาะ ใช่ มันมีจริง ๆ มันทำงานโดยการไปอุดต่อมเหงื่อชั่วคราว
ก่อนจะจบ เรามาดูข้อเท็จจริงสุดฮาเกี่ยวกับกลิ่นเท้าเหม็น ที่จะทำให้คุณเป็นดาวงานปาร์ตี้กัน เท้าของคุณสามารถผลิตเหงื่อได้วันละเกือบลิตรเลยทีเดียว เยอะกว่าที่บางคนดื่มน้ำด้วยซ้ำ กลิ่นเหม็นจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ตลอดทั้งวัน เพราะแบคทีเรียเพิ่มจำนวนแบบทวีคูณ พอถึงเย็นคุณอาจมีแบคทีเรียเพิ่มขึ้นหลายล้านตัวจากตอนเริ่มวัน กลิ่นเท้าของบางคนมันเฉพาะตัวจนสุนัขสามารถตามรอยจากกลิ่นได้ และนี่คือไฮไลท์ ในบางวัฒนธรรม กลิ่นเท้าเหม็นถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการทำงานหนักและความทุ่มเท ก็คือเท้าเหม็นของคุณกำลังแสดงให้โลกเห็นว่าคุณทุ่มเทขนาดไหนยังไงล่ะ
เอาละครั้งต่อไปที่มีใครบ่นว่าเท้าคุณเหม็น คุณก็สามารถอธิบายได้อย่างมั่นใจว่า คุณไม่ได้แปลก หรือสกปรก คุณแค่เป็นเจ้าภาพให้กับระบบนิเวศแบคทีเรียที่ประสบความสำเร็จ มันคือวิทยาศาสตร์ แต่จริง ๆ จัง ๆ เลยนะ ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าทำไมเท้าถึงกลายเป็นอาวุธชีวภาพหลังเดินมาทั้งวัน มันไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นแค่ชีววิทยา แบคทีเรียพวกนั้นก็แค่พยายามหาที่อยู่แบบไม่ต้องเสียค่าเช่าเท่านั้นเอง สถานการณ์กลิ่นเท้าเหม็นที่แย่ที่สุดที่คุณเคยเจอคืออะไร มาแสดงความคิดเห็นกันด้านล่าง และถ้าวิดีโอนี้ช่วยไขความลับเท้าเหม็นของคุณได้ กดไลค์และกดติดตามเพื่อดูวิทยาศาสตร์แปลก ๆ ที่อธิบายเรื่องแปลก ๆ ที่เกิดขึ้นกับร่างกายเรา เชื่อผมเถอะ เรายังมีเรื่องแปลกและมหัศจรรย์ของชีววิทยามนุษย์ให้ดูอีกเยอะ